จบภารกิจแล้วเพื่อนๆ จบภารกิจของยายทองแล้วจ้า ในมื้อนี้เก็บผักคักเก็บผักแน่ เบิดมื้อเบิดเว็นพุ้นน่ะ เสียงแม่ค้าแวะแวะมาแล้ว แม่ค้ากำลังย่างมานี่ผักเพิ่น ผักเพิ่น <laughs> แม่ค้าว่าคาแต่ไลฟ์สด คาแต่ถ่ายคลิปว่าซั่น จบภารกิจรอบนี้แล้ว ยายทองก็สิลงมาปลูกผักพุ้นละจ้า หม่องกางสแลนไว้ พุ้นหม่องเป็นแปลนพุ้นแหมเพื่อนๆ เฮ็ดแปลงผักไว้แล้วจ้า ขึ้นเมือพักเบรก ขึ้นเมือบ้านยามเพื่อนก่อน <laughs> ค่อยสิลงมา แม่ค้ามาหัวขวัญยายทองแล้ว เห็นบ่ จบภารกิจแล้ว กลับบ้านไปเยี่ยมเพื่อนก่อนจักแป๊บหนึ่ง ค่อยกลับมาใหม่นะจ้า เก็บคักเก็บแน่ เก็บเบิดมื้อเบิดเว็นจนมาฮอดบ่ายเนาะ เก็บผักมื้อนี้ ยังอีกแม่ค้าเจ้าหนึ่งนี่โทรมายังบ่ทันได้รับสายอยู่จ้า บ่ทันได้ว่างรับสายอยู่เด้อ คุณยายตูน เห็นอยู่เด้อจ้า ส่งข้อความไปถึง ฝากข้อความไปถึงยายตุน ถือโอกาสนี้ บอกยายตุนเลยว่าเดี๋ยวยายทองโทรกลับ เห็นอยู่จ้า เห็นเบอร์โทรอยู่ ยายทองทำงานหนักมื้อนี้ รับออเดอร์รัวๆ รัวๆ จ้า เก็บผักเบิดมื้อ บ่เคยเก็บผักคักเก็บผักแน่ปานนี้ มื้อนี้เก็บตั้งแต่ 2 โมงเช้าแหมเพื่อน จนว่าฮอดอัน 3 โมงกว่าแหมจ้า มึงดู ไคแน่หม่องเก็บผักของยายทองมันนั่น มันสิอยู่ในฮ่มเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปเล่นไปจั่งซี้ล่ะจ้า ตามประสาคนเล่นคลิปเล่นเรียวเนาะ ขึ้นไปนี่เอาผักอยู่ไปส่งแม่ค้านี่ ยายทองก็สิลงมาปลูกผักหม่องพุ้นละจ้า เฮ็ดแปลงไว้แล้ว ใส่ขี้หมูเรียบร้อยแล้วจ้า เก็บผักมึงดู เดิ่นนี่ตัดมื้อนี้เนาะจ้า มึงดู ตัดคักตัดแน่ เดิ่นนี่แหมจ้า มึงดู ยายทองตัดอยู่ผู้เดียวแหมจ้า เก็บผักแต่ 2 โมงเช้าฮอด 3 โมงกว่าได้ผัก 400 กรัม ค่าลางเจ้ากับเพิ่นก็เอาอันสองรอบเนาะจ้าเนาะ ขออนุญาตเอาผักไปให้แม่ค้าก่อนจ้า แม่ค้ารถแม่ค้ารออยู่กระท่อมแล้วค่ะ